ชั้นวางของชั้นวางสินค้าโครงเหล็กพื้นไม้อัดตัวนี้สวยถูกใจผมเลยนะครับผมมันเป็นสีขาวมินิมอลสวยๆนะครับที่อ่าพอเอามาตั้งตรงบ้านเขาแล้วนะครับมันสวยมากนะครับผมซึ่งในตัวเลือกจะมี สอง สีนะครับสีดำกับสีขาวนะครับแล้วก็จะมีชั้นน่ะหลายชั้นเลยครับว่าจะเป็น สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้น ตัวที่ผมนำมาใช้งานในบ้านนะครับจะเป็นตัวขนาด ห้า ชั้น กว้าง เก้าสิบ เซนลึก สามสิบ เซนนะครับความสูงของชั้นจะอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ห้าชั้นพอดีนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าเวลาเขาวางของบนที่สูงมันก็จะพอดีเลยห้าชั้นนะครับคันหกชั้นมันก็อาจจะสูงเกินไปนะครับผมก็ลองปรับใส่ตามหน้างานของเขาได้นะครับเอาไปวางของในห้องเก็บของวางชั้นวางสินค้านะครับวางพวกขายของชำก็ยังได้เลยนะครับตัวนี้เอาไปร้านขายของชำก็เอาไปวางกันนะครับมันรับหนักได้จริงนะครับเป็นพื้นไม้อัดนะครับตัวกลางจะมีคานมาให้อีกรับหนักได้เยอะนะครับผมแล้วก็ตัวพื้นจะมียางกันลื่นประกอบเองได้ง่ายโดยที่ไม่มีเครื่องมืออย่างเลยนะครับผมมันมีตัวสลักล็อกนะครับแล้วก็ตัวโครงเหล็กเนี่ยเคลือบสารกันสนิมอย่างดีนะครับราคาหลักร้อยสินค้าตรงปกนะครับมีคุณภาพนะครับสวยจริงตัวนี้นะครับลองเบิ่งขนาดราคาที่ตะกร้าด้านล่างครับ